สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาแกะกล่องซ่อม กริดไทอินเวอร์เตอร์ขนาด 1,000 วัตต์ นะครับ ลูกค้า แจ้งมาว่า มีฟันขึ้นนะครับ มีฟันขึ้นแล้วก็เปิดไม่ติดเลย นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันว่า มันเสียหายที่จุดไหน อันนี้เสียหาย เยอะเลยนะครับ มันโดนกระแทกนะครับ เพราะว่า ลูกค้าแพ็คมาแล้ว มันไม่มี อะไรกันกระแทกด้านนี้นะครับทำให้ ขั้ว เห็นไหมครับ พับลงไปเลย ก็อันนี้ เสียหาย เยอะเลยทีเดียวนะครับ บี้ลงไปเลย นี่ครับผมถึง ย้ำกับ ลูกค้า เสมอว่า เวลาส่งมาซ่อมแล้วให้แพ็คแน่นหนาหน่อยนึง ถ้าไม่แน่นหนาจะเป็นสภาพนี้นะครับ ตัวขั้วนี้เดี๋ยวต้องลองดูว่า จะแก้ไขยังไงได้นะครับ เพราะว่ามันแตกละเอียดเลย นี่นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ ทำไมถึงมันอยู่ ด้านนอกไม่มั่นใจว่าลูกค้าน่าจะถอด หรือเปล่าแล้วก็ไม่ได้ประกอบกลับเข้าไป ติดกาวสองหน้าด้วยนี่นะฮะ อุปกรณ์มันไม่ครบนะครับ ตัวประกับ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ ไม่มีมานะครับ ตัวประกับทรานซิสเตอร์ตัวนี้ไม่มีมา ก็ ผ่านการถอดมาแล้วนะครับอุปกรณ์ไม่ครบเนี่ย ตัวประกับตัวนี้มันต้องจำเป็นต้องใช้นะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะ ไม่มีตัวยึด ตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ ไม่งั้นก็อาจจะถ้ามันไม่มีจริงๆนะครับก็คงต้องเจาะ ยึดกับตัว sink ตัวนี้เลย นะครับ เพราะว่าอันนี้มันมาแบบนี้นะครับก็น่าจะผ่านการถอดมาแล้ว อันนี้นะฮะ มาสายพัดลมก็ นะครับ ถูกถอดออกมาแล้วนะฮะ สายพัดลม นะครับก็น่าจะเบื้องต้นเนี่ยน่าจะผ่านการแก้ไขมาแล้ว นะครับ แล้วนี่ส่วนที่เสียหายให้ดูชัดๆนะฮะ เพราะว่ามันโดนกระแทกมานะครับ เช็คเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ทางฝั่ง converter ก็ไม่ได้ช็อตนะครับ คือ converter ไม่ช็อต เดี๋ยวผมลองจ่ายไฟเข้าไปดูด้วยกระแสต่ำๆนะครับว่า จ่ายไฟเข้าไปแล้วจะมีอาการยังไง ก็คือมันเปิดไม่ติดนะครับ จ่ายไฟเข้าไปแล้วเปิดไม่ติด ทีนี้เราต้องเช็ค ไฟเลี้ยง นะครับว่ามันมีไฟเลี้ยง 24 โวลต์หรือเปล่าเบื้องต้นนะครับ เช็คเบื้องต้นนะครับ ชุดไฟเลี้ยง 24 โวลต์ช็อตนะครับมีไฟ 24 คือวัดที่จุดไฟเลี้ยง 24 โวลต์มีไฟ 42 โวลต์นะครับ ก็คือชุดไฟเลี้ยง 24 โวลต์ช็อตนะครับเดี๋ยว จะถอดตัวบอร์ดออกมาเช็คดูนะครับ ครับก็กริดไทอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ย เคยผ่านการ ทดลองซ่อมมาแล้วนะครับตัว sink converter ก็ใส่ไม่ลงล็อกนะครับ แล้วสายพัดลมก็ไม่ได้เสียบมานะครับตัวฝาปิดตัวนี้ฝาปิดด้านบนก็ไม่ได้ใส่กลับที่เดิมมานะครับ แต่ว่าทางลูกค้าก็ไม่ได้แจ้งผมว่าเคยผ่านการซ่อมมาแล้วนะฮะหรือว่าเคยซ่อมตรงจุดไหนยังไงนะครับอันนี้ผมแจ้ง ถึงเพื่อนๆนะฮะที่จะส่งมาซ่อมนะครับ ก็ถ้า กริดไทเคยผ่านการซ่อมมาก่อนเนี่ยก็ รบกวนให้แจ้งข้อมูลด้วยนะครับว่าเคยผ่านการซ่อมมาแล้วเคยไปส่งซ่อมที่อื่นมาแล้วหรือว่าเคยถอดซ่อมเองซ่อมอะไรตรงไหนยังไงบ้างก็ ให้แจ้งไว้เป็นข้อมูลด้วยมันจะได้ง่ายสำหรับการตรวจสอบตรวจเช็คนะครับ อย่างกรณีนี้ลูกค้าไม่ได้แจ้งผมนะฮะแจ้งแต่ว่า ตัวกริดไทอินเวอร์เตอร์มีควันขึ้นแล้วก็เปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็ส่งมานะครับพอมาถึงเนี่ยมันสภาพมันแบบ มันก็คือผ่านการแกะรื้อมาแล้วนะครับแล้วก็ มีการเสียหายด้วยนะครับ ก็อย่างน้อยๆแจ้งผมไว้เป็นข้อมูลสักนิดนึง ก็ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดบอร์ดนะฮะ ถอดออกมา เช็คดูนะครับ อย่างเนี้ยนะครับอุปกรณ์คือท่านถอดไปแล้วท่านก็ไม่ได้ใส่คืนเห็นไหมครับมันไม่ครบอ่ะ อุปกรณ์มันไม่ครบนะครับ คือถ้ารื้อนะฮะท่านรื้อซ่อมเองหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าให้ ช่าง ซ่อมมาก่อนเนี่ยนะครับยังไงประกอบคืนให้อยู่สภาพเดิมแล้วค่อยส่งมานะครับ ก็ไม่ต้องรื้อมาเผื่อ นะฮะไม่ต้องรื้อมาเดี๋ยวผมมารื้อเองนะครับ ก็ประกอบอุปกรณ์เข้าที่เดิมให้หมดนะฮะ ตัวกิจไทยตัวเนี้ยถ้าจำไม่ผิดเคยส่งมาซ่อมแล้วครั้งหนึ่งมันมีปัญหาเนี่ยผมจำได้อยู่ ออปโต้ตัวเนี้ยผมเป็นคนเปลี่ยนไปเองนะครับลูกค้าเคยส่งมาซ่อมมีปัญหาทางด้านฝั่งนี้นะครับแต่ตอนนี้มันมีปัญหาในฝั่งของไฟเลี้ยง นะครับชุดไฟเลี้ยงช็อตนะครับ ชุดไฟเลี้ยงช็อตอยู่ไฟ คือไฟเกินตอนนี้ไฟชุด24โวลต์ออกเท่ากับแหล่งจ่ายนะครับแล้วก็ IC 78M12 เสียนะครับตอนนี้นะเท่าที่ตรวจพบนะครับ 78M12 ตัวนี้แล้วก็ ทรานซิสเตอร์ชุดไฟเลี้ยงนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมรื้อก่อน ก็ถอดบอร์ดออกมาตรวจเช็คนะครับก็พบว่า ทรานซิสเตอร์ไฟเลี้ยงนะครับ ช็อต ซีเนอร์ไดโอด24โวลต์ขาดนะครับแล้วก็ IC 78M12 ชุดไฟเลี้ยง12โวลต์เสียนะครับ ก็จะอยู่จุดนี้นะฮะทรานซิสเตอร์นะครับไดโอดซีเนอร์ไดโอดตรงนี้นะฮะ แล้วก็ IC 78M12 นะครับ อาการนี้นะฮะอาจจะเกิดจากไฟแผงเกิน อาจจะนะฮะก็เป็นการคาดเดานะครับไฟแผงเกินก็ทำให้มันเสียนะครับ หรือไม่อย่างนั้นก็อาจจะเกิดจากพัดลมช็อต นะครับก็ทำให้มันเสียได้เหมือนกันผมยังไม่มั่นใจว่าพัดลมมันเสียด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องเช็คดูอีกที นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะจัดการเปลี่ยน อุปกรณ์ที่เสียนะครับ จัดการเอาตัวใหม่มาใส่แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า ใส่อุปกรณ์ตัวใหม่แล้วมันจะกลับมาใช้ได้หรือเปล่านะครับ ครับก็ติดตั้งอะไหล่ตัวใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะมี IC 78M12 ทรานซิสเตอร์แล้วก็ไดโอดนะครับ ก็เดี๋ยวเรา test เบื้องต้นกันดูว่าภาคจ่ายไฟเลี้ยงจะมีไฟออกมาปกติหรือยังนะครับ เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟ เข้าที่30โวลต์ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่ามันยังปกติไม่รู้ว่ามันปกติหรือยังนะฮะจ่ายไฟต่ำๆก่อน30โวลต์นะครับ จ่ายเข้ามาแล้วนะฮะ คือมันต้องเปิดสวิตช์ด้วยนะครับถึงจะมีไฟก็ลองเปิดสวิตช์ดู นี่นะครับก็ตัว ไมโครคอนโทรลเลอร์ทำงานแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าไฟปกติหรือเปล่าก็ต้องลองวัดดูนะครับ เบื้องต้นวัดที่ขา1ของ IC 7812 ก่อนนะครับจะต้องมีไฟอยู่ประมาณ 23-24 โวลต์นะฮะ เดี๋ยวสายมันหลวมนะครับ สายมันไม่สัมผัส นี่นะครับวัดไฟได้ที่ 23.13 โวลต์นะครับ ก็แสดงว่าภาคชุดไฟเลี้ยง 24 โวลต์ปกติแล้วนะครับแล้วก็มาวัดที่ขา 3 นะครับของ IC 7812 จะต้องมี 12 โวลต์นะครับ วัดได้ 12.11 นะครับ แล้วก็วัดที่ขา 3 ของ IC 7805 จะต้องมี 5 โวลต์นะครับ วัดได้ 5.04 นะครับตอนนี้ชุดไฟเลี้ยงปกติแล้วครับ ชุดไฟเลี้ยงปกติแล้ว นะฮะ เราก็ จ่ายไฟเพิ่ม ขึ้นมาเป็น 42 โวลต์ได้นะครับ 42 โวลต์ โอเค ก็ตอนนี้ชุดไฟเลี้ยงปกติเดี๋ยวเราทดสอบเบื้องต้นกันว่ามันรันได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวจ่ายไฟ AC เข้านะฮะ จ่ายไฟ AC นะครับ ลองจ่ายไฟ AC เข้าก่อนว่าทาง AC มีปัญหาหรือเปล่า นี่นะฮะจ่าย AC เข้ามาแล้วนะครับ ทาง AC ไม่มีปัญหานะครับไม่ได้ช็อต มีไฟ AC เข้ามาแล้วนะฮะไฟสีน้ำเงินติดนะครับ เดี๋ยวผมปรับกระแสตัวนี้ เอาไว้ที่ 3 แอมป์นะฮะ 3 แอมป์แรงดัน 42 โวลต์นะครับอันนี้ AC พร้อม DC พร้อมนะครับก็ทดสอบรันดูว่ารันได้หรือเปล่า ครับตอนนี้กริดไทอินเวอร์เตอร์เริ่มรันแล้วนะครับ สามารถรันได้แล้วนะฮะ เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวเราดูกำลัง output กันหน่อยนึงนะฮะก็จะต้องได้อยู่ราวๆ100 วัตต์นะครับผม limit กระแสไว้ 3 แอมป์แรงดัน 42 โวลต์เนี่ยกำลังการผลิตมันต้องได้อยู่ราวๆที่ประมาณ100 วัตต์นะครับ เนี่ยครับก็ขึ้นไปถึง100 วัตต์นะฮะเนี่ยนะฮะประมาณ103 วัตต์105 วัตต์นะครับก็ถือว่า กริดไท ทำงานปกติแล้วนะครับ ก็เสียหายในส่วนของภาคจ่ายไฟนะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนอะไหล่แล้วก็กลับมาทำงานได้ปกตินะครับก็เดี๋ยวจะประกอบกลับ เข้าที่นะครับเดี๋ยวมาทดสอบกำลังสูงกันในส่วนของกำลังสูงก็ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าในส่วน converter และก็อินเวอร์เตอร์ไม่ได้เสียหายนะครับเสียหายแค่ในส่วนของไฟเลี้ยงอย่างเดียว แต่ปัญหาก็คือว่าตัวประกับทรานซิสเตอร์ไม่มีมานี่แหละนะครับ ตัวประกับทรานซิสเตอร์ ลูกค้าไม่ได้ให้มาด้วยนะฮะถอดออกไปแล้วก็ไม่ได้ใส่กลับมานี่แหละก็คือปัญหานะครับว่า จะทำยังไงนะครับ จะแก้ไขยังไงได้ นะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะเดี๋ยวหาวิธีเอาแต่ตอนนี้ที่รู้ๆก็คือว่ามันทำงานปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง ครับก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ตัว ทรานซิสเตอร์ไฟเลี้ยงนะครับที่ มันไม่มีแผ่นเหล็กประกับ มานะครับก็ผมแก้ไขโดยการเจาะรูยึดน็อตเอานะครับ เพราะว่าถ้าไม่แก้ไขไปเลยเนี่ยลูกค้าเอากลับไปใช้งานเนี่ย มันจะใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวทรานซิสเตอร์ไฟเลี้ยงมันก็ค่อนข้างร้อนนะฮะถ้าไม่ยึดซิงค์อาจจะพังได้นะครับ ถ้าไม่ประกอบไปเดี๋ยวลูกค้าจะต้องไปรื้อเองเพื่อมาใส่แผ่นเหล็กประกับตัวนี้ก็จะยุ่งยากอีกก็ผมแก้ไขไปให้เลยนะครับโดยใช้วิธีการยึดน็อตเอานะฮะ แล้วก็ในส่วนที่มันเสียหายจากการขนส่งนะครับ ตัวนี้นะฮะแผ่นนี้นะครับต้องถอดออกมาดัดนะฮะ ถอดออกมาดัดให้มันตรงคือมาทุบมาดัดนะครับ แล้วก็ตัวขั้วบวกที่มันแตกเสียหายนะครับก็ หยอดกาวตาช้างนะครับ คือเอาชิ้นส่วนมันมาหยอดกาวตาช้าง ให้เข้าที่เดิมนะฮะก็แก้ไขให้ได้เท่าที่ทำได้นะครับ ครับก็ยังไงก็แพ็คดีๆหน่อยนะฮะเพื่อนๆที่จะส่งมาซ่อมนะครับถ้าแพ็คไม่ดีมันจะเกิดความเสียหายอย่างนี้นะฮะแล้วก็จะทำให้ผมมีงานเพิ่มนะครับก็คือจะต้องมาแก้ไข ในส่วนที่เสียหายจากการขนส่งนะฮะจะต้องมานั่งแก้ไขในส่วนนี้อีกเพราะเสียเวลาพอสมควรเลยนะฮะเพราะว่าต้องถอด พวกฟิวส์พวกอะไรออกพัดลมออกทั้งหมดนะครับเพราะแผ่นเนี้ยมันงอนะฮะที่เห็นในตอนแรกมันงอค่อนข้างเยอะนะครับก็ต้องถอดออกไปดัด นะครับเพื่อให้เข้ารูปเดิมนะฮะ เดี๋ยวเบื้องต้นจะทดสอบให้ดู หน่อยหนึ่งนะฮะที่กำลังสูงๆแต่จริงๆแล้วมันก็ ไม่ได้มีปัญหาในส่วนของ ภาคอินเวอร์เตอร์และ converter นะครับมันก็ คงจะ run ได้ปกตินั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวทดสอบให้ดูกันไหนๆก็ ซ่อมแล้วก็ทดสอบให้หมดทุกอย่างนะครับ ลิมิตกระแสที่ 18 แอมป์เลยนะครับ สูงสุด 18 แอมป์แรงดัน ที่ 42 โวลต์นะครับ ก็เดี๋ยวตอนมัน run เนี่ยมันจะต้องได้กำลังวัตต์สูงสุดอยู่ที่ ราวๆ600 วัตต์นะฮะ ถึงจะถือว่าปกติ ถ้าได้ไม่ถึงก็แสดงว่าไม่ปกตินะครับ ตอนนี้ AC จ่ายแล้ว DC จ่ายแล้วลองเลยฮะ นะครับ พอเปิดสวิตช์ปุ๊บตัวพัดลมทำงานเลยนะฮะไม่ทราบว่ามีปัญหา ในส่วนไหนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูวัตต์กันก่อนนะฮะ นี่นะครับพอมันขึ้น สูงสุดเนี่ยนะครับต้องได้600นะฮะ ตอนนี้ ตัวไมโครคอนโทรลเริ่มปรับการทำงานแล้วฮะก็ จะไม่ peak ถึง600แล้วก็จะอยู่ประมาณ500กว่าวัตต์นะครับ แต่ว่าถ้าเราปิดแล้วเปิดใหม่เนี่ย นะครับ ปิดแล้วเปิดใหม่ตอน run สูงสุดเนี่ยมันจะต้องขึ้นที่600นะครับ ดูอีกทีหนึ่งนะฮะจะต้องขึ้นถึง600นะครับ เนี่ยครับ604วัตต์นะครับ ก็แสดงว่าตอนนี้มันทำงานปกติแล้วนะฮะในเรื่องของ กำลังการผลิตนะครับแต่ว่าตอนนี้มีปัญหาอยู่ตรงส่วนของพัดลม พอเปิดสวิตช์ปุ๊บมันทำงานเลยนะฮะเดี๋ยวผมลองตัด AC ก่อนนะฮะ ถ้าสมมติตัด AC นี่นะครับ พอเปิด สวิตช์ พัดลมจะหมุนทันทีเลยนะครับก็ในส่วนนี้เดี๋ยวผมเช็คดูอีกทีนึงถามว่ามันมีปัญหาอะไรไหมมันก็ไม่มีปัญหานะ คือโดยปกติแล้ว กิจไทย ตัวเนี้ยนะฮะกิจเงินเนี่ยนะครับถ้าพัดลมมันทำงานแล้วมันก็จะไม่หยุดนะฮะก็จะทำงานตลอดนะครับแต่ว่าถ้าช่วงเช้าเนี่ย ตอนที่มันยังเย็นอยู่เนี่ยก็ มันอาจจะยังไม่ทำงานแต่ว่าพอพัดลมหมุนไปแล้วเนี่ยทั้งวันนะฮะหมุนทั้งวันไม่หยุดนะครับ แต่ตอนนี้มันคือมันผิดปกติเพราะว่ามันยังไม่ได้ร้อนเนี่ยเปิดสวิตช์ปุ๊บพัดลมทำงานเลย นะครับเดี๋ยวมาลองเช็คดูว่าเสียหายตรงไหนถ้าแก้ไขได้ก็จะแก้ไขให้นะครับ แต่ว่าถ้าแก้ไม่ได้ก็คงต้องไปแบบนี้นะฮะ ก็คือในส่วนของพัดลมเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับมันทำงานเลยก็ยิ่งดีนะฮะมันก็จะได้เย็นตลอด โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ เอาไว้เป็น อุทาหรณ์นะฮะสำหรับ เพื่อนๆที่จะส่งของมาซ่อมด้วยนะครับแพ็คให้ดีไม่งั้นจะเกิดความเสียหายนะครับ แล้วก็ ในการรื้อเช็คเองหรือว่า อาจจะเป็นการเอาไปให้ช่างทำก็แล้วแต่นะครับ คือตอนรับของมา จากช่างก็ลองตรวจเช็คดูดีว่าเขาประกอบอุปกรณ์มาครบหรือเปล่านะครับ หรือว่าเรารื้อเองเนี่ยก่อนที่จะส่งมาซ่อมนะครับ ก็ประกอบอุปกรณ์เข้าไปให้ครบทุกชิ้นเหมือนเดิมนะครับแล้วให้ส่งมานะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเนี่ยอย่างนี้ในกรณีเนี้ยอุปกรณ์มันไม่ครบนะฮะพอเอามาปุ๊บมันก็จะมี ปัญหาในการซ่อมก็คืออุปกรณ์ไม่ครบก็ช่างก็จะ ต้องมาแก้ไขในส่วนนี้เพิ่มเติมอีกนะครับ ก็เอาไว้เป็นข้อมูลกันนิดนึงนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดการใดขออภัย เพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ